สวัสดีครับทุกคนมี FC นะครับถามว่าตอนเราจอดซ้อนคันนะครับทำไมไม่ดับเครื่องที่เกียร์ N เลยนะครับ หรือว่าเกียร์ว่างเลยเนาะการใช้งานที่ถูกต้องนะครับ การสตาร์ทเครื่องยนต์และดับเครื่องยนต์นะครับ รถต้องอยู่ในตำแหน่งเกียร์ P เท่านั้นนะครับ ทุกคนเนาะสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ ทุกคน นี่สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ถ้าเกิดว่านะครับลูกค้านะครับ มาเข้าเกียร์ N เลยนะครับ ทุกคนเนาะมาเข้าเกียร์ N แบบนี้ N นะครับ สัญลักษณ์ N นะครับ ตรงนี้ แล้วลูกค้านะครับ ดับเครื่องยนต์เลยนะครับปั๊บปั๊บจะเห็นได้ว่านะครับ ไฟตรงหน้าจอกลางนะครับ จะไม่ดับ เพราะว่าเป็นการดับที่ไม่ถูกต้องนะครับ ทุกคนเนาะแต่ว่านะครับบางคนบอกว่าสตาร์ทเครื่องยนต์ในตำแหน่งเกียร์ N ได้นะครับ อันนั้นมันคนละอย่างกันนะครับ แต่ว่าการใช้งานที่ถูกต้องนะครับ ลูกค้าต้องเข้าเกียร์ P ก่อนนะครับ ถึงดับเครื่องยนต์นะ ระบบไฟต่างๆนะครับ ถึงจะดับลงไปนะ ถ้าลูกค้าไม่เข้าเกียร์ P นะครับ เหมือนครั้งนี้เนาะเกียร์ N หรือว่าเกียร์ D นะครับ ไฟก็จะแสดงแบบนี้ทุกคน เป็นการไม่ปิดระบบบางตัวลงไปนะ